ช.TM Leasing เป็นสินเชื่อเงินด่วน กู้ง่ายได้เงินเร็ว เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องขอ statement ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ บ้านโฉนดที่ดิน ที่สวน ที่เปล่านะครับ รับจำนำรถ รถผ่อนอยู่ก็สามารถกู้ได้นะครับ รถยนต์ รถไถ รถเก๋ง รถกระบะ ปีไหนรุ่นไหนก็สามารถกู้ได้หมดนะครับ ดอกเบี้ย 1.25% นะครับ กู้ได้ทุกอาชีพ แม่ค้าออนไลน์ ไม่มีสลิปเงินเดือน แค่มีรถ มีบ้าน มีที่ดิน ก็สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้มีชื่อว่า ช.TM Leasing มีหลายสาขามากเลยนะครับ มีทั้งภาคตะวันออกและก็ภาคอีสานนะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทเขากำหนดนะครับ สินเชื่อนี้ไม่มีสมัครแบบทางออนไลน์ หรือว่าทางเพจ หรือว่าทาง Facebook นะครับ ต้องไปยื่นกู้ที่สาขาของเขาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมักจะปลอมแปลงมาในรูปแบบของเพจปลอมไลน์คอลเซ็นเตอร์หลอกให้เราทำสัญญา มีค่าโอนจองมัดจำต่างๆ นานา อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับโปรดระมัดระวังให้ดี ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์เขาก็รับนะครับ รถยังมีอยู่นะครับ ก็สามารถกู้สินเชื่อได้เลยนะครับ เป็นสินเชื่อเงินด่วนถูกกฎหมายนะครับ คล้ายๆกับพี่โกหรือว่านาโนไฟแนนซ์นะครับ เขาเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เขาหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกานะครับ เอกสารครบรับเงินทันทีนะครับ มีบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็เล่มรถยนต์หรือว่าโฉนดที่ดินนะครับนำมาเขาจะประเมินราคาให้เราเองนะครับ เขายังมีบริการต่อภาษีพรบหรือว่าประกันรถยนต์ก็มีนะครับ ถ้ายังไงก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เพจของเขาเลยนะครับ ชื่อว่าช.TM Leasing เผื่อเข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่น สินเชื่อแอปกู้เงิน สินเชื่อเกี่ยวกับธนาคาร หรือว่าสินเชื่อ <coughs> พ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับ ผมทำคลิปไว้ประมาณ 200 กว่าคลิปเผื่อเป็นแนวทางนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดี